มาแล้วครับ รถยนต์ซีดานที่เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid คันแรกที่เป็นระดับ mass ของประเทศไทยนะครับ นี่คือ BYD Seal ไฟว์ DM-i หรือ Dual Mode Intelligence นะครับ โดยเป็นคันที่ สี่ นะครับ รุ่นที่ สี่ ของ BYD ที่ประกอบที่จังหวัดระยองนะครับ หลังจากที่ผ่านมาเขามี BYD Dolphin นะครับ แล้วก็ BYD Atto ทรี ในกลุ่มของรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ BYD Sealion หก ในกลุ่มของ DM-i นะครับ ที่สำคัญคือเขาเป็นรถในกลุ่มของซีดานขนาดใหญ่นะครับ แต่ระดับราคาเขาแว่วมาว่านะครับ อยู่ในช่วงประมาณ หกแสน บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของขุมพลังครับเขาเป็นขุมพลัง สอง รูปแบบนะครับ นั่นคือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แรงม้าที่ให้มาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของระยะทางการวิ่งเขาเคลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ และเมื่อทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเขาเคลมว่าสามารถวิ่งได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และก็เติมน้ำมันเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นครับเขาจะเปิดตัวในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับคุณผู้ชม